เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่องเจ้าบอลเกมระบอกแมป The Forge นะครับคลิปนี้เราจะมาทำกรงเล็บกันนะครับเก็บของมาแล้วนะครับคิดว่าน่าจะพอแหละมันไม่น่าจะยากมั้งในส่วนของกรงเล็บนะครับอยู่โลกสองแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันตีเร็วไหมแล้วก็ damage แรงสักแค่ไหนนะครับตอนแรกอ่ะผมว่าจะเอามงกุฎทำนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้เกราะส่วนขาเลยก็ยังอยากจะกักไว้ก่อนเนาะนะครับผมลองใช้อันเนี้ยทำไปหลายรอบแล้วนะครับมันก็ยังไม่ได้เกาะส่วนขาอันใหม่อีกทีนะครับได้แต่กระโหลกก็เลยขายทิ้งไปนะครับกลับมาแล้วจ้าโหไม่ได้มาโลกสองนานมากก็สิ่งที่ใช้ในการทำกรงเล็บนะครับส่วนหลักแล้วผมจะใช้อันนี้ เออมันต้องใช้เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้อะเดี๋ยวขอลองก่อนนะเพราะว่าผมก็ลืมแล้วว่ากรงเล็บมันต้องใช้เท่าไหร่เออนี่แหละกรงเล็บสี่สองสอง ได้วะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เปอร์เซ็นต์ออกดาบตรงมันก็มีเพิ่มว่ะท่านผู้ชมถ้าใส่เพิ่มอ่ะเป็นหกสิบห้าแต่ว่าตัวคูณมันจะน้อยลงลองก่อนละกันนะครับลองหกสิบห้าก่อนไป หนึ่งในสี่ใช่ไหมฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วเรามาดูกันว่ากรงเล็บเนี่ยจะแกร่งสักแค่ไหนให้มันออกกันเถอะ <laughs> ให้มันออกก่อนเถอะ พึบ โอ้โหเล็บยาวมาก <laughs> โอ้โห ดาบโจรสลัดหลุดมาไง นี่แหละเปอร์เซ็นต์มันมันเยอะอะนะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเลยนะคือผมหวังแค่ damage เกินหนึ่งร้อยห้าสิบพอแล้วไม่ได้หวังเยอะนะครับจริงๆใช้ไอ้พวกนี้ก็ได้นะไอ้พวกหัวใจเนี่ยลองแบบนี้ได้ปะ ได้ปะ ได้ดิ ไม่เป็นไรของเราเราลองได้ ให้มันออกเถอะ อันนี้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าเมื่อกี้ แต่ถ้าออกมาก็จะดีบึ๊บ โอ้โห ไม่ใช่ หมัดเก่าเริ่มแล้วเริ่มใกล้เคียงแล้วนะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ damage หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด damage ไม่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้แต่แบบออกให้กูเถอะแค่นั้นเอง <laughs> damage ไม่ต้องเยอะแต่ออกให้เถอะ สอง สอง อ่ะอันนี้สักหนึ่งลองดูเราจะมั่วแบบนี้ไปตลอดไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมีสิทธิ์ปะวะ ปึ๊บ ไม่ใช่วะ โอ้โห หมัด หมัดเก่าอีกแล้วเอ้ยแต่ ใกล้เคียงขึ้นไปทุกทีนะครับท่านผู้ชม แบบนี้ มีสิทธิ์ออกรอบหน้าหรือเปล่าแม่ ยังจะคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ร้อยโอ้ยร้อยแปดสิบสองเลยเหรอ อุ้ยถ้าเป็นหมัดใหม่จะขนาดไหน เฮ้ยมีความหวังละ มีความหวังละหนึ่งสอง หนึ่งสองแล้วก็เอาเนี้ยของเยติเนี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งในสี่ออกเถอะเอ้ยเมื่อกี้ก็หนึ่งในสี่นี่หว่ากรงเล็บหนึ่งในสี่มา ออกเถอะ โชว์คนดูไปว่าช็อกบอลดูมันดีอ่ะ <laughs> ทำตั้งหลายรอบแล้ว คือแค่ damage ร้อยแปดสิบอ่ะ ก็ใช้งานได้แล้วสำหรับโลกสาม ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องแบบไปถึงสองร้อยก็ได้ สองร้อยก็ดี แต่ว่าไม่ได้ <laughs> เรื่องมันก็คงจะไม่ง่าย ใช่ไหม ที่ถ้าเป็นกรงเล็บ damage มันจะขนาดไหนวะท่านผู้ชม แต่รีบๆออกนะ ก่อนแร่จะหมดนะครับ อุตส่าห์คิดว่ามันพอนะเนี่ย คิดว่ามันพอแล้วเนี่ย ก็เลยแบบว่ามาทำคลิปเลย มาไหม โอ้โห เพภาพซ้ำปะวะ <laughs> ภาพมาดูซ้ำนะ ฮัลโหล เอาดีๆ อันนี้จะหมดอ่ะ ไม่ใช่หรอก เออ อยากลองแล้วเนี่ย อยากลองใช้ดูเว้ย มันจะสักแค่ไหนกันเชียว กรงเล็บน่ะ โอ้ มาตั้งนานแล้วเราลืมไง ขอโทษนะเวลาที่ลืมอ่ะ ในใจก็อยากจะทำคาตานะกลับไปเล่นอีกนะ คาตานะ damage สองร้อยอะไรเงี้ย จากแร่ใหม่ โอ้โห นี่ไงคาตานะ มันจะหมดแล้วครับ <laughs> มันจะหมดแล้วครับ ยากเย็นแท้นอปึ๊บ โอ้โห ท่านผู้ชม แร่อันนี้หมดแล้ว แล้วจะใช้แร่อะไรทำทำแทนวะเนี่ย อันนี้คือไม่ได้คิดไว้จริงๆนะเนี่ย คือคิดว่ามันจะพอนะเฮ้ย สวยแล้วไง เอาดีๆ โอ้โห เออ สักรอบไหม อ่ะ ถามแล้วกดเลย มันไม่มีแร่นำแล้วอะ เหลือแค่มงกุฎอะ มงกุฎนี่ไม่บวกอะไรนะ นอกจากตัวคูณ คูณและคูณเท่านั้น โอ้ โอ้ มึงจะมาทำไมนักหนาวะเนี่ย ดูสิ damage เท่าไหร่ สองร้อยโอ้โห นี่แหละใช้แร่มงกุฎทำมันก็จะ damage ดีแบบนี้ท่านผู้ชม แต่ว่า ผมอยากจะเอาไว้ทำเกราะส่วนขา แต่จริงๆเกราะมันพอแล้วไง เอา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 ไปเอาไปกดไลค์ผมด้วยนะท่านผู้ชมนะ เพื่อหมัด ว้า เดี๋ยวกูฟาร์มใหม่ ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องฟาร์มหาแร่ทำเกราะขายอยู่แล้วนะครับ เราต้องซื้อ pickaxe อันใหม่ ได้เวลามาแล้ว ฮึบ โอ้โห เลเปีย อ่ะ หมดละท่านผู้ชม หมดแบบหมดละ ถ้าจะเอาอะไรแทนก็ ถามว่าเสียดายไหม แน่นอนครับว่าต้องเสียดาย แต่ในเมื่อเราอยากทำเราก็ต้องทำให้มันได้ ไป หมด หมดตูด อีกแล้ว ฮึบ โอ้โห ขันหัวเลย โอ้ เลเปีย โอ้ ดูมันหลุดมาดี โอ้โห ดาบสั้น โอ้ยผมทำได้แล้วท่านผู้ชม อันนี้คืออันแรกที่ติดนะครับ ทำโดยใช้แร่ snow แร่ snow แร่ crimson แร่สีแดงอ่ะ แล้วก็แร่ดาว ระดับ legend epic แค่นี้นะครับ คือตอนนี้มันหมด boost แล้ว แล้วออกยากมากดูดิ ผมทำไปห้าอันออกอันเดียว อันนี้มาเช้านะ ผมข้ามมาเช้านะนี่ ทำทาจิติดอันนึงก็เลยลองไปตีเล่นดูนะครับ หมัดที่ได้มาเมื่อคืนใช่วะ เมื่อคืนได้หมัดอันไหนมาวะ จำไม่ได้ แล้วก็ดาบโจรสลัดสองร้อยสิบ damage นะครับ ดูแต่ละอย่าง buff มาเพียบ แต่ที่เราต้องการคืออันนี้นะครับ คือมีวิกฤต สามสิบสาม นะครับ เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบ นะครับ เพิ่มความเสียหายและแรง สิบห้า นะครับ พลังชีวิตลบ สิบห้า สีมันอาจจะ <laughs> ไม่เข้า ไม่เข้าเท่าไหร่ ไม่เข้าเลยแหละ อุ้ย มันก็เร็วนะ แต่ damage แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เองอะท่านผู้ชม โอเค บวกหกเรียบร้อย อ่ะ มาดูกัน ผมใส่ rune ไปดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าหรือแปดวะ น่าจะแปดละมั้ง แล้วก็มีน้ำแข็งด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ มีสร้างความเสียหายเพิ่มเติมจากการโจมตีด้วยนะครับ มีบวกความเร็ว สิบเจ็ด damage ที่บวกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คือมันถือว่าน้อยอยู่นะ เอาจริงๆ damage ที่เห็นอ่ะ มันดูน้อยนะ แต่ว่าลองดู boost ความเร็วไปแล้ว แล้วก็เผ่าปีศาจ ไปลองกัน ผมขอมาลองที่ถ้ำแมงมุมก่อนแล้วกัน ถ้ำแมงมุมอะชิล เอาเอาไม่โดน ไม่โดน หมับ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  ชอบจังเลย ตรงที่มันเร็วนี่แหละ อาวุธไหนที่ตีเร็วผมชอบหมดอะ เสียดายที่ผมทำ damage เยอะกว่านี้ไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยไปทำหลังไมค์แก้มือ เอาให้เห็นภาพก่อน เวลห้านะครับ เวลห้า แมงมุมสบายอยู่แล้วอะ ไปดูพวกเยติพวกบอสดีกว่า รับสิทธิ์ปุ๊บ เพราะว่าเพิ่งติดจริงๆ ผมหมดไปเยอะมาก ผมพูดตรงๆหมดไปเยอะมากกว่าจะได้กรงเล็บมาเนี่ย ไม่รู้ออกยากนักหนา คือโอกาสหนึ่งในสี่อ่ะ ออกยากอะไรก็ไม่รู้ผมโคตรงงเลย อ่ะ มาลองบอสก่อนแล้วกัน ไอตัวพวกนี้สบายอยู่แล้ว แมงมุมมันก็ไม่ได้หนานะเว้ย มันแค่ตีแรง อ้าว ลงไม่ได้ มาเยติแล้วกัน เลือดเยอะดี มาดิ มาดิ วับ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  ตีเร็วอยู่แล้ว โอ้โห ได้อยู่นะ โห เกาเกาเกา เกาเกา damage เบาหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ เกาได้อยู่ ขวนให้เกาเกาเกาคันหลังเปล่า โอ้ยชอบจังเลย เร็วๆอย่างนี้ชอบจังเลย ผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ ถ้าดูดูดีๆแล้วนะ ผมอาจจะเปลี่ยนอาวุธก็ได้นะ เอ้ย ผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ ทำไปเล่นไป ชอบว่ะ แต่แบบที่ไม่ใช่สีเนี้ย ที่ไม่ใช่จากแร่เนี้ย ชอบว่ะ เอาจริงๆ เอาจริงๆเอาดี อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะแต่แบบสีมันยังไม่ได้ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมหาแร่ใหม่ทำเพิ่มก่อนคือ หมดบอกเลยว่าแร่ทำหมดนะครับจะใช้อันนี้ทำก็ มันก็เปลืองอ่ะเอาจริงๆมันเปลืองขวนเกาเกาเกาหลังให้เกาหลัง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 มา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 คือมันสู้ได้อยู่แล้ว damage มันดูน้อยนะครับแค่ร้อยแปดสิบมันสู้ได้มันแค่ดูไม่แรงมาก แต่สบายสู้ได้ทุกตัวใน map แค่นี้ก็สู้ทุกตัวใน map แล้ว เนี่ยชิวๆมาได้หมดอะและยิ่งเกาะผมตอนนี้คือแบบว่า ดู สบายครับท่านผู้ชมเกาะมาดิตีมาเลย มามามา ดูอันนี้ลุมสี่นะ ลุมสี่นะผมยังไม่ตีสวนเลยนะ เป็นไง ยังยืนได้นะขวนดิมาดิมาดิเอา stun stun ขวนดิขวนดิขวนดิ หมดหมดข้อบอกเลยว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วใครไม่โอเคไม่เป็นไรนะครับผมโอเคแต่ว่าที่ผมไม่โอเคที่บอกไปมันคือสีนะครับคือชิ้นส่วนในการใช้ทำกรงเล็บเดี๋ยวผมค่อยไปทำใหม่นอกรอบคือมันติดยากจริงนะครับใครติดง่ายแล้วแต่เลยผมเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยผมเพิ่งได้เนี่ยฝับวับฝับโอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะใครจะทำกรงเล็บขอให้โชคดีนะครับบอกเลยว่าใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับแค่เอ่อใช้แร่ที่ดีกว่านี้นะครับอันนี้ผมใช้แร่ snow ก็คือใช้แร่ snow อันนี้แร่ดาวอันนี้ แล้วก็ crimson อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้นี้ไปด้วยหรือเปล่าแต่น่าจะไม่ได้ใช้นะครับใช้ snow ดาวแล้วก็ crimson อันเนี้ย สามชิ้น นะครับโอเคฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมไปละบ๊ายบายขอให้โชคดีกับการทำกรงเล็บครับ